มาจ้า ใครหิวก็แวะมานะคะ วันนี้พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว มาทำเมนูแกงฟักใส่หมูนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อน แกงฟักใส่หมูนะคะ อร่อย ขอบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อย แล้วก็เป็นเมนูวันนี้ที่จะทำไปทานกับขนมจีนเนาะ เป็นเมนูวันหยุด เมนูง่ายๆของครัวพี่ศิรินะคะ แต่ว่าอร่อยชัวร์ มาค่ะ มาทานพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใครหิวก็แวะมานะคะ มาเลยจ้า เดี๋ยวพี่ศิริพาเพื่อนไปทำเมนูแกงฟักใส่หมูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูและก็ไปชมวิธีการทำนะคะ พร้อมๆกัน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาค่ะ สิ่งแรกนะคะ พี่ศิริก็เตรียมกะทินะคะ เป็นกะทิกล่องนะ อร่อยดีนะ เป็นกะทิกล่องอร่อยดีนี่ค่ะ กล่องนี้ก็ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร พี่ศิริแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะ ส่วนแรกพี่ศิริจะนำ เอ่อ มาผัด ผัดเครื่องแกงก่อนนะ ก่อนอื่นพี่ศิริใส่กะทิลงไปครึ่งกล่อง พอกะทิเดือดแล้วให้เปิดไฟกลางนะ เปิดไฟกลางแล้วเราก็นำพริกเครื่องแกงเนาะ พี่ศิริก็ใช้พริกเครื่องแกงของแกงเขียวหวานกับพริกเครื่องแกงเผ็ดผสมกันเนาะ สีจะได้ออกมาสวยๆ นี่ เห็นไหมคะ ใส่เครื่องแกงลงไปก็ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ ว่าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ลงไปเยอะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเนาะ พี่ศิริก็ไม่ได้ ไม่ได้ปรุงเผ็ดมากนะ เอาเผ็ดกลางๆนะ นี่ ผัดจนพริกเครื่องแกงเนี่ยเราต้องผัดกับกะทิเนาะ ผัดกับกะทิจนพริกแกงก็เรียกว่าสุกและแตกมัน สุกจนแตกมันเนาะ ใช้ไฟกลางเนาะเพื่อน ผัดไปเรื่อยๆต้องคนไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ ไม่งั้นก็ เอ่อ พริกแกงก็จะติดไหม้เนาะ ไหม้ก้น จะทำให้พริกเครื่องแกงเราออกมาสีไม่สวย เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะ คนจนกว่าพริกเครื่องแกงเราจะเห็นว่าฟอร์ม ฟอร์มน้ำมันของมะพร้าวนะ ของกะทิเนี่ยแตกมัน เราก็ถึงจะนำหมูลงไปผัดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะเห็นว่าฟอร์มกะทิเริ่มเริ่มมีความมันเนาะ พริกแกงก็เริ่มออกสีสันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราผัดอีกสักพักก็ใช้ได้แล้วค่ะ เริ่มจะได้ที่แล้วเนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวพี่ศิริก็จะใส่หมูลงไปผัด หมูเนี่ยเราต้องเอามาผัดก่อนนะเพื่อนนะ ถ้าเราเอาหมูมาผัดกับพร้อมกับพริกแกงก่อนเนี่ยจะทำให้ แกงกะทิเนี่ย เกิดความมันเกิดความมันแล้วก็กลมกล่อมพริกเครื่องแกงเนี่ย ก็เอ่อเครื่องแกงจะซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อในของเนื้อหมูนะคะก็จะทำให้เนื้อหมูมีรสชาติกลมกล่อม นี่พี่ศิริก็ใช้หมูเป็นหมู สันนอกเนาะสันนอกแต่ว่าติดติดช่วงสันคอเนาะ ก็เลยจะทำให้เนื้อหมูดูดูมีความนุ่ม นะ มีความนุ่มอยู่บ้าง นะแต่ว่าไม่มันมาก เราจะใช้ไฟแรงพอประมาณเนาะผัดหมู ผัดหมูให้เข้า ให้พริกแกงเข้าเนื้อนะ เนี่ยผัดไปไฟแรงก็ไม่ต้องแรงมากนะเพื่อนๆเดี๋ยว หม้อไหม้เครื่องแกงจะไหม้ แล้วไฟแรงพอประมาณ เดี๋ยวเราจะผัดหมูไปสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเติมกะทิอีกส่วนหนึ่งลงไป นี่นะคะ สุกไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เติม เติมกะทิ ส่วนที่เหลือเนาะ ลงไปเลย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ไม่ชอบให้เข้มข้นมากเราก็เติมน้ำเนาะ แต่ถ้าใครที่ชอบความ มันเข้มข้นเยอะๆก็ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่พี่ศิริเนี่ยชอบ ไม่ต้องเข้มข้นกะทิมากเกินไป พี่ศิริจึงใช้น้ำมา น้ำ น้ำต้มสุกนะ มาผสมนะคะเพื่อนๆ ใช้ผสมลงไปประมาณหนึ่งถ้วยนะ เนี่ยประมาณหนึ่งถ้วยก็คือหนึ่งถ้วยที่พี่ศิริใส่ลงมาเนี่ยนะ ก็คือหนึ่งถ้วยแกงนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยแกงไม่ใช่หนึ่งถ้วยตวงนะ หนึ่งถ้วยแกง ก็จะได้น้ำที่น้ำแกงที่ เอ่อ เจือจางนะ ไม่ ไม่ ไม่เข้มข้นมากเกินไป เห็นไหมคะ เราจะมิก ให้น้ำกะทินะคะ เข้าเนื้อเรียบร้อยนะ แล้วเราก็จะ ปล่อยให้น้ำกะทิเนี่ยเดือดนะ นี่เริ่มเดือดแล้วค่ะเพื่อน พอเริ่มเดือดพี่สิริจะใส่ฟักลงไปเลยนะ นี่เรียกว่าฟักแฟงนะ ใส่ฟักแฟงลงไปเลย เราก็จะรอเนาะ รอจนฟักเนี่ย สุกพอประมาณ นะ สุกพอประมาณให้น้ำเดือดแล้วสุกให้ฟักสุกพอประมาณ แล้วเราก็จะปรุงรส สีสวยน่าทานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูเนาะ น้ำกะทิที่เราต้ม น้ำแกงที่เราต้มฟักเอาไว้ เดือดสุก แฟง ฟักแฟงก็เริ่ม เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสนะคะ ใครชอบรสไหนก็ใส่ลงไปนะ แต่พี่สิริคิดว่าแกงของพี่สิริวันนี้นะคะ แกงฟักก็ต้องออกให้หวานหน่อยนะคะ ออกให้มีรสชาติหวาน เค็มปะแร่มปะแร่มนะ แล้วก็เผ็ดมันนะ เผ็ดก็ไม่มากนะ เอาเผ็ดพอประมาณ พี่ศรีใช้น้ำตาลมะพร้าวนั่นเพื่อน นะ ใส่ลงไป สามถึงสี่ ช้อนชานะ นี่ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือนะ ใช้เกลือ นะ หนึ่งช้อนชา แล้วพี่ศรีก็จะเติมรสดี สองช้อน แซ่บชัวร์เมื่อมีผลนัว ถ้ามีผงนัวก็จะแซ่บทันทีนะ ไม่ว่าจะแกงอะไร เดี๋ยวเราก็รอให้ฟักมีเนื้อเขียวเนาะ จัดเราก็พร้อมจัดจานพร้อมเสิร์ฟ พี่สิริขอชิมรสชาตินิดนึงเนาะ ชิมก่อน ชิมเสร็จแล้วตอนนี้รสชาติ พอดีพอดีกลมกล่อมออกทั้งสามรส นะคะ แต่ว่าอยากให้หวานก็เติม เติมหวานลงไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยให้น้ำกะทิต้มจนฟัก เป็นเนื้อสีเขียวนะคะ เป็นเนื้อสีเขียว เนี่ย เป็นเนื้อสีเขียวใสเห็นไหมคะ ฟักเป็นเนื้อสีเขียวใสแบบนี้ แสดงว่าสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่สิก็จะใส่โหระพาลงไป ยังไงคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ใส่โหระพาลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะ นี่ น่าทานไหม น่าทานมาก เสิร์ฟพร้อมกับขนมจีน เมนูวันหยุดนะคะ สำหรับวันนี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะเพื่อน พี่สิริก็มาแชร์เนาะ วิธีที่จะทำแกงฟักใส่หมูนะคะ แกงฟักใส่หมูเป็นสูตรทำกินทำขาย นะ เป็นสูตรที่ ทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน สวัสดีนะจ๊ะ